ฮะ แม่
อืม
ต้องกิน
โอ้ ค่อยๆ พ่อ โอ้ ใจเย็นๆ
หาขวดน่ะ
พ่อตด
คู่ปล่อยไปว่าอีหยังนอติ ปล่อยหมึกอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เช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 โอ้ยโอ้ยเซเซเซโอ้ยเซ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 
ฮะ
โอ้ยเซเซเซโอ้ยเซเซเซ
มามาไปไปมามาโอ้ย
เซเซเซ
ไปฝนมา
เซเซเซ
เลยต้องไปวัดที่แบ่งให้เรา
แม่อันนี้มัน
พ่อเฝ้ามาหับต่างๆพ่อมาจะไปโมงกว่า
สองสามอัน
ฝนอยู่ให้อยู่ตอนนี้
สี่สี่
เอาเสาไปลง
บ้าน
เสาไปลงไว้พ่อฟังมา
บ้านบ้าน
โอ้มันนี่พ่อไปแล้ว
บ้าน
ไล่งานพ่อละ
บ้าน
หวาน
มัน บ้าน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 
โอ้คันนี้หวานเย็นแท้
พูดเนาะเนี่ย
เฮ้ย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 ตังตังแบะ
บ้าน มันมามัน มัน มัน
โอ้ยแต่เรียนตกหลุมตลอดเนาะเจ้า โอ้มอไซค์สี่ล้อ
โอ้ตังตังเท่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  เจ้าอย่าเซดิโอ้เจ้าขับจังสั้น โอ้ โอ้พาผู้สาว จะกลิ้งเนี่ยนั่นน่ะ
กูใจร้อนไปแล้ว
โอ้สิ่งเลยโอ้เอาทางโค้งเลยเหรอครับ โอ้ยเสียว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 
บอกไม่ไหว มันไฟเปรก